คิดถึงพอที่อยู่สุพรรณ คิดถึงบุรังที่เมืองยะลา คิดถึงแม่น้อยน้อยใจ วิไลคำลาอยากไปหา ค่ารถไม่มี ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีกันอีกครั้งอีกรอบเนาะ อ่ะ ร้องเพลงเดียวก็จะไปไม่ไหวใช่ไหมตั้งแต่เข้าปี66นี่ตัวเองก็จะ6ตามพศ นะคะก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะมายืนรออยู่ชั่วโมงกว่าๆแล้วล่ะเมื่อกี้ลงท้ายด้วยอยากจะไปหา ค่ารถไม่มี
ว้าย สอนเพชรใส่วิก
สวัสดีค่ะอาสอนเพชรสบายดีนะคะ
ดูนี่คนเราคุยกับลูกก็ได้
ไม่เจอกันนาน